สวัสดีครับวันนี้อยู่กับกล้องนะครับ แล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งคันนะกับเจ้าตลาด
นะ
อีกเช่นเคยนะครับ
เจ้าตลาด
นะ
Toyota Hybrid ตัวท็อปตัวไฮตัวไฮบริด
ใช่ครับนะเครื่องยนต์ 1.8
ป้ายแดง 1,159,000 1,159,000 นะอย่างเงี้ย
วันนี้
วันนี้ก็คือ เอาว้าไปเลยแค่ 499,000 พอ นะ
499,000 นะฮะ
499,000
ถ้าซื้อสดก็ไม่มีแวตเหมือนเดิมนะครับ ไม่บวกแวต 7% แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆแค่ประมาณ 8,000 กว่าบาท สูงสุดได้ 84 งวดเลย ผ่อนเบามาก
ผ่อนเบามากเลยนะ
นะครับผ่อนเบาๆ 8,000 กว่าบาทนะ
ไม่ถึงหมื่น 8,000 กว่าบาทแล้วซื้อ Toyota Hybrid คือคันนี้คือมันจบ แล้วมันจบคือซื้อไปไม่ต้องแบตเตอรี่รับประกันให้10
ใช่
ปี ก็คือตอนนี้ รถปี 2018 เอาง่ายๆคือไปลงตัว10 ปีก็28 28 28ถามว่าตอนนี้เหลือ25ตอนนี้ 25อีก 3 ปีเต็มๆ
ใช่ครับ ประมาณ 3 ปี
3 ปีเต็มๆแล้วเราก็เคลมแบตใหม่ลูกใหม่ เนี่ยแล้วก็อยู่กับเราอีกยาวนานพอเคลมลูกใหม่เนี่ยเผลอๆไม่มีไฟโชว์หรอกแล้วเราก็ขายก่อน
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วตอนนี้เลขไมล์วิ่งไปแค่แสนโล
ใช่
110,000 โลไมล์แท้เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะ
เขา
แล้วรถไม่เคยชนไม่เคยทำสี
อืม
ก็คือ ราคาป้ายแดงค่าตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,159,000 1,159,000 ตอนนี้เหลือ499เนี่ยก็คือประหยัดเงินไปได้ 660,000 บาท 660,000 บาทนี่ไม่ได้รวมพวก ที่เขาผ่อนจัดไฟแนนซ์ดอกบุ้งดอกเบี้ยไม่ได้รวมค่าซ่อมบำรุงเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรต่างๆที่ศูนย์สั่งเปลี่ยนนะเพราะว่ารถวิ่งมาจากหมื่นโลถึงแสนโลเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนตามอายุ10,000 โลไป 50,000 โล 50,000 โลไปแสนโลรถเข้าศูนย์ตลอดเนี่ยศูนย์เขาจะสั่งเปลี่ยน
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ว่าหมดกันทีเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ใช่อย่างนั้นคือเขาจะให้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่กระจุกกระจิกทำนู่นทำนี่มันมูลค่ามันไม่ได้แพงแต่มันได้ความมาตรฐานว่า
ตาม
อะไรปลีกย่อยของรถเนี่ยเขาจะดูแล
อืม
ให้มันเป็นประมาณนี้นะรถเข้าศูนย์อ่ะใช่อย่างเงี้ย
ตามระยะของเขาใช่ครับเนาะ
ก็คือ 660,000 นะ 660,000 เลยประหยัดเงินไปได้อ่ะเดี๋ยวดูค่าสีกันหน่อยนี่ขนาดรถปี
อืม
18 คือผมซื้อรถน่ะถึงบอกว่าผมคัดรถไม่ใช่หลับหูหลับตาซื้อรถมา เนี่ยขนาดรถปี 18 เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่ารถคันนี้มีทำสีไหมนะดูพร้อมๆกันไฮบริดด้วยตัวท็อปโคตรประหยัดน้ำมันเลยและโคตรอึดโคตรทนเลยตัวเนี้ย 79.3 ไมครอนนะเดี๋ยวดูรอบๆกันแล้วเดี๋ยวมาเฉลยกันว่ามีทำสีไหม 90.7 ไมครอน
90.7 ครับอืม
จดทะเบียนป้ายแดง black top หลังคาดำน้ำเงินดำลงมาอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีไม่ได้อะไรนะคือดีไซน์ของตัวท็อปเนี่ยจะเป็นออกโทนดำข้างบนครึ่งท่อนและข้างล่างก็จะเป็นสีตัวรถก็คือลงในเล่มจดป้ายแดงว่าน้ำเงินดำ
น้ำเงินดำ น้ำเงินดำ
น้ำเงินดำ 82.8 ไมครอน 82.8 ไมครอนอ่ะประตูหลังขวามั่ง 114 ไมครอน
114
114 ไมครอน 82.8 ไมครอน
82.8ครับ
79.4 ไมครอน
79.4
84.6 ไมครอน
อันนี้
84.6 ไมครอนนะ
84.6นะครับ
เดี๋ยวดูกันนะใกล้รอบคันแล้วดูซิว่าจะมีทำสีไหม 84.3.9 ไมครอน
84.9ครับ
84.9 ไมครอน 88.5 ไมครอนนะ
88.5ครับ
มาไวไปไวนิดหนึ่งวันนี้ขั้นสุดท้ายละแล้วก็วันนี้มืดละตอนนี้6
อือฮึ
โมงละ129 ไมครอน สี2ชั้น black top หลังคาดำ
ครับ 129
นะ 89.89 พอดี 89 ไมครอนฝากระโปรงวัดแล้วนะ
89 พอดีครับ
91.4 ไมครอนนะ
91.4
ก็คือ มาบอกก็คือรถมีชนมีทำสีไหมคันนี้ก็คือเครื่องเทคโนโลยีวัดแล้วก็คือรถไม่เคยชนไม่เคยทำสี
ใช่ครับ
เนี่ยคือดูผมซื้อรถอ่ะก็คือบอกว่าผมไม่ได้เล่นรถประมูลผมไม่ได้เล่นรถยึดไม่ได้เล่นรถ หมดสัญญาเช่านะผมจะซื้อเป็นรถบ้านแท้ 100% คือสายผมมีสายผมเยอะผมก็บอกว่าผมอ่ะมีกำลังซื้อได้ทุกวันมีกำลังซื้อได้ทุกวันสายรถที่ส่งรถให้ผมอ่ะคือสายเยอะ มีสายส่งรถเยอะมันเป็นประมาณนี้แล้ว
นี่ ขนาดปี 18
ถามว่าปี 18รถไม่เคยชนไม่เคยทำสี แล้วที่ชนกันตูมตูมบนถนนนะรถไปไหนกันหมดก็คือไอ้แบบนั้นนะคือเราคัดทิ้งไปให้มันมีไหมมันมี
ใช่ มีเยอะเลย
อย่างเงี้ยถ้าลูกค้ารู้จะเอาแบบรถชนรถคว่ำคือเดี๋ยวผมจัดให้พรรคพวกผมวงการนี้ผมมีทุกรูปแบบ
อืม
เนี่ยหาพวกนี้หาได้เลยรถชนรถคว่ำโคตรหาง่ายเลยอย่างเงี้ยเลขไมล์เยอะรถกอไมล์รถไหลมือรถอุบัติเหตุบอกได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ได้ราคาถูกด้วย
วงการนี้พรรคพวกผมมีทุกวงการ
แต่เวลาพี่เอาไปพี่ก็ต้องเสียเงินซ่อมกว่าพี่จะได้เอาไปใช้เขาอีกทีหนึ่ง
ใช่มันเป็นประมาณนี้ คือที่ผมเอาเข้ามาแล้วเนี่ยคือผมคัดเข้ามาแล้วผมคัดเข้ามาไม่ใช่ว่าผมเจอวันนี้รายงานรถคันนี้ผมหลับหูหลับตาซื้อเลยพรุ่งนี้เจอคันใหม่ผมหลับหูหลับตาซื้อฝ่าผมจะซื้อได้ผมเหนื่อยผมต้องเช็คประวัติรถ
อืม
เช็คนู่นเช็คนี่ฝ่าผมจะซื้อรถได้แต่ละคันแต่บางทีเนี่ยคุยกันทั้งวี่ทั้งวันรถก็หลุดคือเวลาซื้อรถไม่ได้มีผมเจ้าเดียวผมก็ต้องต่อสู้กับเจ้าอื่นทั่วประเทศคนอื่นเขาก็มีกำลังซื้อเหมือนกับผมไม่ใช่ว่าผมทำรถเจ้าเดียวประเทศไทยมีผมเจ้าเดียวถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหผมซื้อรถสบายเลย แต่ไปทุกจังหวัดทุกที่แล้วผมเปิดอยู่ที่กรุงเทพกรุงเทพเนี่ยมันเป็นแหล่งรถใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเต็นท์ใหญ่ๆก็เยอะที่สุดในประเทศไทยนี่คือเรื่องจริงและอันดับหนึ่งของประเทศไทยศูนย์รวมของรถเลยมือสองที่เจ้าใหญ่ๆมารวมกันอยู่ในจังหวัดกรุงเทพเนี่ยเยอะที่สุดของเมืองไทยไม่งั้นคนต่างจังหวัดเขาไม่ขึ้นมาดูรถในกรุงเทพหรอกเพราะว่าในกรุงเทพรถมันเยอะเจ้าใหญ่ๆเขาเปิดแข่งขันกันเยอะมากเยอะมากแล้วผมเนี่ยก็คือมาอยู่เป็นเจ้าเดียวอยู่ถนนเส้นกาญจนาภิเษกใกล้สมาคมชาวปากใต้ใกล้ห้างพาซิโอใกล้ขนส่งสายใต้เนี่ย
ใช่ครับ อือฮึเดี๋ยว
อยู่กรุงเทพฝั่งธนกาญจนาภิเษกอ่ะกล้องสตาร์ทรถเลย
อัน สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเดี๋ยวดูไม่รู้ว่าจะติดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นไฮบริดบางทีเขาก็ติดเลยบางทีเขาก็ต้องรอ ready ขึ้นยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อยังเป็นไฟฟ้าอยู่ จะเป็นเสียงลมไฟฟ้าบูบนะพัดลมมอเตอร์เขาสั่งงานอยู่ตอนนี้ก็คือเครื่องยนต์ติดแล้วนะ ready แต่เป็นระบบไฟฟ้าเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นไฮบริดอยู่ก็เหมือนเขาเรียกว่าไฟฟ้าครึ่งท่อน
ครับ
เป็นไฟฟ้าครึ่งท่อนถ้าเรียกตอนนี้ก็เหมือนรถไฟฟ้าละเนี่ย
อืม อืมตอนนี้เครื่องยนต์ทำงาน
คือรถไฮบริดเนี่ยเวลาเขาทำงานด้วยไฮบริดเนี่ยความเงียบในห้องโดยสารความเงียบเครื่องยนต์ความเงียบในห้องโดยสารเท่ากับรถไฟฟ้า 100% ไม่ได้เสียงเครื่องยนต์ห้องโดยสารนี่ไม่ได้ดังกว่านะถ้าเขาเป็นระบบไฮบริดแต่ถ้าเป็นน้ำมันตื้อสตาร์ทขึ้นมาโอเคอาจจะดังกว่าไฟฟ้าหน่อยเป็นประมาณนี้แต่เวลาเราใช้งานจริงเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ย
ครับ อือฮึ
เสียงเครื่องยนต์ตัดเสียงเครื่องยนต์ทำงานเป็นระบบไฟฟ้าเป็นอะไรเนี่ยถ้าเราไม่มองหน้าจอเราจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยคือสั่งงานด้วยไฟฟ้าแล้วสั่งงานด้วยไฮบริดเราจะไม่รู้เลยแล้วความดังในห้องโดยสารมันเสมอภาคมันเท่ากันเนี่ยเป็นประมาณนี้อ่ะ ก็คือเนี่ยดูฮะ
พี่เอกถามว่าตอนนี้มี Fortune 2.5 หน้าแชมป์ไหมครับ
ไอ้คันนั้นไอ้คันนั้นกระบะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไม่มีนะ
หน้าแชมป์
มีนะแชมป์มี ปี 2014
สีดำ
สีดำนะ จัดโปรอยู่เครื่อง
3,000
3,000V รถสวยมากเลย 469,000 นะสี่กลางๆได้ขับตัวปี
ใช่ครับ
2014 ภายในเบาะดำแล้วนะไม่ใช่เบาะครีมน้ำตาลอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเหมือนตัวสุดท้ายแล้วภายในเบาะดำอ่ะ
ครับ
มันจะมาแล้วมันจะไม่มีเบาะแดงไม่มีเบาะชมพูไม่มีเบาะเขียวมันจะไม่มีก็คือจากสีครีมเบจ ก็คือจะมาเป็นเบาะดำก็คือเหมือนล็อตสุดท้ายนะมีแล้วตรงนี้มี
ครับ
TRD เข้ามาด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาจัดราคาว้าวๆให้นะก็คือได้ขับ 4 wheel TRD ขับ 4 เครื่อง
ครับ
3,000 ขับ 4 เขาจะวางตัวเครื่อง 3,000 เขาจะวางตัวเครื่อง 3,000 อ่ะเอามาอันนี้ต่อ
ดูห้องเครื่อง
แล้วคอยติดตามไว้คอยติดตามไว้ตอนนี้รถเยอะมากตอนนี้อยากให้เข้ามาดูที่โชว์รูมเพราะตอนนี้โอ้โหอัดรถเข้ามาทุกวี่ทุกวันซื้อเป็นบ้าเลย มีให้ผมซื้อผมซื้อทุกวัน <laughs> คือไม่มีให้ซื้อคือที่เราซื้อไม่ได้เนี่ยหนึ่งผมไม่ได้เล่นรถประมูลผมไม่ได้มีว่าไปถึงไปจิ้มรถบ้านเนี่ยมันไม่มีให้จิ้มแล้วไปจิ้มเนี่ยผมก็ต้องไปจิ้มแข่งกับคนอื่นไม่ใช่ผมมีคนเดียวประเทศไทยเวลาผมซื้อรถแต่ละคันเนี่ยผมโคตรเหนื่อยเลย
อืม
บางทียิ่งรถใหม่น้อยๆเนี่ยต้องไปต่อสู้กับเจ้าอื่นเราก็จะเอาคนอื่นก็จะเอาเก๊กันไป
ใช่ครับ
เกทับก็เรียกเกทับอ่ะ
อือฮึ
บางทีนะแพงขึ้นไปอีก 50,000 บอกมึงจะบ้ากันเลยเนี่ยแทนที่จะซื้อได้ขนาดนี้ไอ้นู่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาแล้วบางคนเนี่ย นิสัยไม่ดี คือพวกนายหน้าบางคนน่ะบอกว่าเขาเรียกว่ากูไม่ได้มึงก็อย่าได้เขาพูดแบบนี้เลยนะบางทีตีแขวนแม่งเลยถือว่าเขาซื้อกัน500,000กูให้แม่ง600,000เลย
แต่ไม่ไป
โหคนนี้ลูกค้าเป๋เลยลูกค้าก็โทรตามคันนี้ใครจะไปให้ตามวันนั้นเขาไม่ขายแล้วไง
อือฮึ อืม
คือมันแกล้งแต่มันก็ไม่ได้ซื้อเองเป็นแค่นายหน้าเขาเรียกว่ากูไม่ได้มึงก็จะได้บางทีอ่ะมันแย่งแล้วพอดีไอ้ตัวเองก็จะหลุดคราวนี้เคืองอ่ะเคืองเขาเรียกว่าตีแขวนเลย
ครับ อืม ตีอือแขวน
เนี่ยรถหลายคันที่ผมไปตีชนกับแบบนี้และทุกวันเนี่ยยังอยู่เลยนะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อยี่ห้อรถคือลูกค้าเนี่ยเป๋เลยอ่ะเป๋เลย
อืม
ติดมือมาเป็นปีแล้วก็เจอคนนู้นตีเจอคนนี้ตีจนเขาเสียราคาไปหมดเลยอ่ะเครื่องยนต์ติดแล้วจนเขาเป๋เลยอ่ะประมาณนี้เขาบอกเฮ้ย
อืม
พวกเต็นท์รถเขาทำกันอย่างนี้เลยบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนคนที่ใส่ไม่ดีเขาถึงจะทำกันแบบนี้คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกคือเราไม่เคยไปตีแขวนคนอื่นเลยนะเราไหวเราซื้อเราไม่ไหวเรากลับ
เออ เสียดาย
ใครจะเอาต่อจากเราก็เอาไป
ครับ
ถูกปะไม่ใช่ว่าพอไม่ไหวเสร็จออกมาแม่งแกล้งเลยโป๊ไปอีก50,000อะแต่ไม่ไปเอามันแพงเนี่ยคือแกล้งซะอย่างนั้นแหละอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทำไปมาให้เจ้าของรถขายรถไม่ได้อย่างเงี้ยเยอะเยอะทำกันประมาณเนี้ยเสียหมดเสียวงการด้วย
อืม แย่ ใช่ครับอืม
ซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ถอยออกมาก็แค่นั้นเองนะ
ใช่ครับ
จะไปแกล้งกันเพื่ออะไรอ่ะแล้วทำให้เจ้าของรถเขาขายรถไม่ได้ด้วยเขาก็ไม่รู้อีโนอีเน่ซวยเลยอะไรประมาณเนี้ยมันมีตัวตนจริงอ่ะอุปโลกราคาให้กับเขาเป็นประมาณเนี้ยอ่ะเนี่ยหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด ให้ดูใกล้ๆนี่เครื่องยนต์น้ำมันติดละนะ นี่
เครื่องยนต์เดินนิ่งมากเลย
นี่เนี่ยหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมสีแต้ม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 นะเป็นร้อยจุดอะไรพวกนี้ต้องดูในสายตาจริงอ่ะ
นะ รอยแต้มต่างๆอยู่ครบหมด
เป็นร้อยจุดเลยที่สีแต้มจากป้ายแดง
ดูใกล้ๆนี่โอ้โห
โอ้โห
ใหม่มาก
โอ้โหกล้องดึงหน่อยดิ
เนี่ย
โอ้โตโยต้าพวกนี้เมื่อกี้ดึงคอร์สอีกคันหนึ่งก็แน่นตึกเลย
ปึ๊บอืม
อย่างนี้ไม่ต้องกลัวน้ำมันทะลักเลยนะเวลาปิดอ่ะ
อืม แน่นมาก
แน่นตึกเลย
อืม
นี่ไอไม่มีออกน้ำมันไม่มีออกนะ อันนี้น้ำหม้อน้ำหล่อเย็นอันนี้น้ำมันเบรกอันนี้เบรก ABS นะ พวกนี้กล่องฟิวนี่ นี่พวกระบบไฮบริดเนี่ยโซนพวกนี้ แล้วตัวนี้แบตเตอรี่สตาร์ทอันนี้ก็ หม้อพักน้ำหล่อเย็นนะ อันนี้ หม้อน้ำนะเครื่องยนต์อัพปิดได้เลย
ครับ
นะรถก็เพิ่งจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา10,000 โลแถมน้ำมันเครื่องให้10,000 โลเนี่ย ดูเลยนะคือทุกอย่างมันเดิมๆแล้วถามว่าโตโยต้า10 ปีเนี่ยไม่จำกัดระยะทางนะแบตเตอรี่ไฮบริด10 ปีใช้ไปเลยแต่ขอว่า ให้เข้าศูนย์หน่อยให้เข้าศูนย์10,000 โลไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้มีประวัติ
ใช่
แล้วพอครบ10 ปีแล้วเนี่ยหมดประกันศูนย์เรื่องแบตเราจะเข้าหรือไม่เข้า แล้วแต่เราคือผมแนะนำว่าคนเล่นไฮบริดแล้วซื้อต่อมือสองมาเนี่ยถ้าแบตยังไม่ได้เปลี่ยนให้รักษาสิทธิ์ไว้10,000 โล ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อย1,000 กว่าบาทไม่เกิน 2,000 บาทเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีพวกไฮบริดข้างนอกก็1,000 กว่าบาทข้างนอกก็1,000 กว่าบาทแต่ถ้าเรามัวประหยัดเงินเกินเราไม่ไปเข้าที่ศูนย์เลย
อืม อืม
และเราก็ปล่อยว่างว่างคือทางศูนย์เขากลัวกอไม้กลัวเดี๋ยวเวลาเคลมเรื่องแบตเตอรี่อ่ะกลัวจะไปทะเลาะกับทางศูนย์กลัวเนี่ยเครื่องยนต์ดับแล้ว
อ๋อ ครับ อืม
เป็นไฮบริดไฟฟ้าแล้วกลัวเขาจะไม่เคลมให้มันเป็นประมาณนี้ยังไงอ่ะให้เขาเคลมแบตมาให้เราก่อนให้สบายใจก่อนหลังจากนั้นน่ะเราจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่เราแต่ช่วงนี้ก็คือถึงเราไม่เข้าอ่ะกล้องเราไม่เข้าศูนย์เราไปเข้าปั๊มคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีมันก็1,000
อืม ใช่ครับ อืม
กว่าบาทถูกป่ะถ้าเป็นของแท้น้ำมันสังเคราะห์10,000 โล
ครับ
ถ้าไม่เอาสังเคราะห์ก็ถูกลงมา 5,000 โลมันเพราะว่าข้างนอกมีหลายเกรดแต่ถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์มันไม่มีเกรด
อืม
A เกรด B เกรด C เกรด D ไม่มีคือมันเป็นเกรดเดียว 10,000 โลเนี่ยมันเป็นประมาณนี้
อืม
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูข้างในกัน
อันนี้ ยาง
ยางลืมเลย Bridgestone ปี
ยางไป 24
24ยางสเปคเขา215 60 17แล้วก็ปีผลิต 24 ตรงนี้ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็น Bridgestone ดอกเต็มๆเลยนะเดี๋ยวจะมาดูหน้าดอกยาง
อืมใช่ครับ
เพิ่งจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนมาก็ยังวิ่งไม่กี่โลนะ ของ Bridgestone
มี พี่โจ้หมาเหล็กเขาบอกว่าผมใช้มา7 ปีไม่เคยมีปัญหาเลยครับ
CHR หรือว่าอะไรไม่รู้
ไม่แน่ใจ
หรือว่าตระกูลไฮบริดใช่ปะคือตัวนี้ทนถ้าใช้ตัวนี้มาแล้วก็โคตรประหยัดเลยแล้วห้องโดยสารเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้เขาเรียกว่าประกอบนอกจริงๆอ่ะ นั่งกันแคบหรือไม่แคบผมไม่รู้นะ แต่เท่าที่ไปลองขับลอง test เนี่ย CHR เนี่ย มันจะเป็นเหมือนมันจะสมบูรณ์แบบกว่า Corolla Cross ด้วย Corolla Cross เนี่ย คือเขามาที่หลังแล้ว CHR เนี่ยเขาเรียกว่าประกอบนอกมาทั้งคันขึ้นมาทางเรือเลย ลงมาเลยมาปุ๊บแล้วก็มาจอดอยู่ในศูนย์โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยรับประกันอยู่ภายใต้มอเตอร์ประเทศไทยเป็นรถศูนย์ไม่ใช่รถเก แล้วทุกอย่างดูแลศูนย์แต่บ้านเราเนี่ยไม่ได้ประกอบไม่ได้ผลิตเลยทุกอย่าง made in Japan ถ้าไม่ใช่แท้ถอดนะ
อืม
ถ้าไม่ใช่แท้ถอดนะ ทุกอย่างเนี่ยมาจากเมืองนอกญี่ปุ่น made in Japan ถามว่า made in Thailand กับ made in Japan เนี่ยอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะคุณภาพยังไงก็สู้ made in Japan ไม่ได้
พี่
นี่คือเรื่องจริงนะเอาของแท้เลยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย made in Thailand ผลิตมา กับโตโยต้าบริษัทแม่ใหญ่ญี่ปุ่น made in Japan ยังไงสู้ Japan ไม่ได้นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆแบรนด์สินค้าเขาอะคุณภาพญี่ปุ่นเขาดีกว่า
ดีมาก
และตัวนี้มันเรียกว่าตัวประกอบนอกแล้วการระบบเครื่องเสียง
อืม
เก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ยตัวนี้จะคล้ายคลึงกับโตโยต้าคัมรี่
อืม
คล้ายคลึงมาก แล้วพวกคอร์สเนี่ยเวลานะ คือถ้าลูกค้าใคร บางคนเนี่ยไม่เคยใช้ไฮบริดแล้วมาขับคอร์สเขาจะไม่รู้เลยว่าบางครั้งเนี่ยเขามีเสียงคางวูออกมานั่นคือเสียงปกติไม่ใช่ผิดปกติไม่มีอะไรพัง ไม่มีอะไรพังแต่ CHR Camry เขาจะเงียบตลอดเวลา Toyota Alphard เขาจะเงียบตลอดเวลาไม่มีเสียงอะไรคางวูออกมาให้รำคาญของเราเลย
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่ได้ถามศูนย์เลยว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไร
อืม
เนี่ยมันเป็นประมาณนะแต่ไม่ใช่ผิดปกติมันเป็นปกติของรถเขาเนี่ยมันเป็นประมาณนี้สมบูรณ์แบบจริงๆไอ้รถคันนี้
เป็น ของระบบเขา ใช่พี่เขาคอมเมนต์บอกว่าเป็นตัว
400,000 กว่าบาทอ่ะมีอะไรถาม
CHR
CHR ใช่ไหมตัว
ร้อย 180นี้นิ่งๆเลยครับพี่เขาบอก
คือรถคันนี้ดีจริงๆนะคือ CHR เนี่ยแล้วรูปโฉมเนี่ยเดี๋ยวดูภายนอกกันนะคือการออกดีไซน์เนี่ยดูสปอยเลอร์พวกอะไรเนี่ยการที่เขาออกดีไซน์มาเนี่ยคือมันออกแนวสปอร์ตมันออกแนวสปอร์ตเนี่ย มันออกแนวสปอร์ตคือรถเขาดีจริงอ่ะแต่ก็บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าบางทีเรามาเอามาไลฟ์เนี่ยคือเราอยู่ผมอยู่วงการเนี่ยมา30 ปีแล้วบางทีเนี่ยผมบอก FC ว่ารถรุ่นนี้ผมแนะนำมันจอมอึดจอมทนแต่บางทีเนี่ยลูกค้าก็ไม่เชื่อ คือก็ไปหารุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนู้นรุ่นนี้บางทีก็ไปเสียไปซ่อมกันแต่ไอ้รถที่มันประหยัดน้ำมันทนทนอึดๆเนี่ยเราแนะนำแต่ก็ไม่เอาไปใช้อย่างโตโยต้าคัมรี่บางทีเราบอกว่า
อืม แปลก
ซื้อเลยแล้วมันจบและสมรรถนะของคัมรี่ตัวท็อปมัน1,800,000เจอเนี่ยสภาพดีๆสวยๆมือเดียวป้ายแดงเช็คศูนย์ตลอดบอกให้ซื้อใช้ได้เลยแต่บางทีลูกค้าก็ลังเล
อืม
มันดีจริงเหรอมันดีจริงเหรอมันดีจริงเหรอบางทีลังเลบางทีเบียดเข็มเลยเอายี่ห้ออื่นไปเลยบางทีโอ้โหมาซ่อมกันเนี่ยเป็นมาแล้ว
อืม น่าเสียดาย
ใช่บางทีผมอยู่วงการนี้อะไรที่ว่าดีเนี่ยจอมอึดจอมทนแล้วเวลาขายราคาไม่ตกนะอย่างโตโยต้าอย่างเงี้ยเขาเจ้าตลาดคือรถน่ะพอเวลาเป็นมือสองมานี่สตาร์ทรถอยู่นะยังไม่ได้ดับเครื่องเลย
ใช่ครับ
ยังเป็นไฮบริดอยู่ เวลาเป็นมือสองมันขาดทุนกับทุกยี่ห้อแหละ แต่โตโยต้าน่ะเขาขาดทุนน้อยที่สุดมันเป็นประมาณนี้และจอมอึดทนที่สุดแล้วถามว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันอึดทนเยอะที่สุดขายขาดทุนเยอะน้อยที่สุดแล้วทำไมถึงไม่เอาไปใช้ก็บางทีก็ไม่เข้าใจลูกค้าเหมือนกันนะเนี่ยบางทีก็เบนเข็มว่าจะไปไฟฟ้ากันอย่างเดียวจะไปไฟฟ้ากันอย่างเดียวอันนั้นคืออนาคตแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยเวลาเป็นมือสองเนี่ย คือขอให้ใช้ให้ยาวขอให้ใช้กันให้ยาวอย่าบอกว่าเนี่ยเบื่อแล้วมาขายตามเต็นท์รถมือสองคือบางรุ่นไฟแนนซ์เขาก็ไม่จัด มันไม่เหมือนรถป้ายแดงป้ายแดงเนี่ยเขารับจัดหมด รถที่เอามาจอดอยู่ในโชว์รูมมันไม่เหมือนกันนะมันเป็นประมาณนี้อันนี้เราไม่ได้ว่ามาบอกสิ่งที่ว่า มันผิด มันไม่ใช่แต่คือผมอยู่วงการนี้บางรุ่นไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดเพราะบางทีเขายิ่งขายยิ่งถูก
ใช่ครับ
แล้วเวลาเสีย แล้วเวลาซ่อมแล้วเวลาเปลี่ยนมือเนี่ยเงื่อนไขของ รถไฟฟ้าเนี่ยบางทีเนี่ยที่รับประกันแบตเตอรี่ศึกษากันให้ดีนะข้อมูลตอนนี้ภายในบางทีเขาบอกว่าห้ามเปลี่ยนมือแบตเตอรี่เนี่ยรับประกันตึ๊ดๆๆให้กี่ปีแต่คุณต้องใช้ระยะยาวคุณห้ามไปขายรถเป็นมือสองคุณห้ามเปลี่ยนมือสมมติว่ากล้องที่ไปซื้อต่อเนี่ยบางทีแบตเตอรี่เขาหมดประกันบางรุ่นศึกษากันให้ดีนะมันเป็นประมาณนี้แล้วบางทีเราใช้เบื่อ
มีรายละเอียดเยอะ
แล้วบางคนผ่อนไม่ไหว
อือฮึ
อยากจะขาย เพราะทุกอย่างเนี่ยอย่าว่าแต่ว่ารถไฟฟ้ารถน้ำมันรถอะไรอ่ะกล้องในครัวเรือนอ่ะบางครั้งเขาเนี่ยบางคนเขาก็จำเป็นต้องขายรถผ่อนไม่ไหวรถจะยึดเรื่องอะไรมันเสียเครดิต
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า รถที่บอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยบางทีอ่ะมาขายปุ๊บ คนซื้อเราแล้วกดราคาเราต่ำมากป่ะถูกป่ะ
อืม
เราต้องเผื่อตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเรื่องความแฟชั่นประหยัดโอเคมันประหยัดจริงเราไม่เถียงแต่ต้องนึกถึงวันขาย
ใช่ วันข้างหน้า
แต่ถ้าเราก็จะบอกไงว่าถ้าเราใช้ยาว
อืม
พังก็ปลูกสาแหนมไปเลยมันเหลือเท่าไหร่ช่างหัวมันถ้าเราทำใจได้อย่างเงี้ย
อืม
เราก็ใช้เขาถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเคยใช้รถน้ำมันมาเบื่อขายแล้วมันเหลือราคามาตรฐานอะไรตรงนี้ก็บอกว่าราคามาตรฐานมือสองอ่ะมันไม่มีรองรับนะเพราะว่าพี่ใหญ่พี่จริงเขายิ่งขายเขายิ่งถูกมันเป็นประมาณนี้เนี่ยก็คิดกันดีๆคิดกันดีๆเงินทองมันหายากเนี่ยแต่ถ้าเราเล่นไฮบริดพวกนี้คือมันมีมูลค่าเวลาขายอย่างเงี้ยแล้วมันจอมอืดจอมทนแล้วโตโยต้าเขาไม่งองแงคุณจะไปเปลี่ยนมือสองมือสามขอให้มีประวัติชัดเจนในการดูแลเข้าศูนย์เขาเคลมแบตให้หมดมันเป็นประมาณนี้เนี่ยยังเป็นไฮบริดอยู่เลยนะยังเป็นไฮบริดอยู่เลยอย่างเงี้ย400,000
ใช่ครับ อืม อืม ใช่ครับ
กว่าบาท
อืม
ประหยัดเงินไปได้ 665,000 บาทนะ
นะครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูห้องโดยสารกันปะเดี๋ยวปิดคลิปละ
ใช่ครับ อืม
อันนี้ไลฟ์สุดท้ายคลิปสุดท้ายเพราะว่ามืดละ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้สตาร์ทรถอยู่แล้ว อ่ะดูเลขไมล์กัน ดูเลขไมล์แล้วก็ใบเข้าศูนย์ล่าสุดนะ 449,000 เท่านั้นนะประหยัดเงินจากป้ายแดง 1,159,000 จำแม่นเลย เนี่ย 1,159,000 ราคาป้ายแดงตอนนั้น
มีใบเสร็จที่เข้าสู่
เนี่ยนี่ใบเสร็จล่าสุดนะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ใบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือตอนนี้มันวิ่ง1,111,007 กิโลนะไปอีกทีก็ 121,007 กิโลเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย 121,000 เนี่ยก็คือทางร้านเราไปเปลี่ยนให้เนี่ยเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้าอันนี้ไม่ใช่ข้างนอกนะอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเช็คประวัติรถให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็นี้ใบเสร็จเนี่ย
ใช่ครับ
111,002 กิโลเนี่ย อันนี้ก็คือขับจากศูนย์มาแล้วก็มาที่ร้านเนี่ย ไปกลับก็วนรถกลับรถก็ 4-5 โลที่ไปศูนย์โตโยต้ามาเนี่ยใบเสร็จแล้วก็อันนี้ปีผลิตรถก็คือปี
แปด
2018 จดทะเบียนก็คือปี 61 นะ28 ตุลาปี 61 ก็คือ 18.18 เนี่ย เป็นประมาณนี้แล้วก็เข้าศูนย์เนี่ยดูใบเสร็จ
ใบเสร็จ
ไม่ใช่ใบเสร็จโทษทีเอกสารนะ
ใช่ครับ
พวกไอ้ทีคอนเน็กพวกอะไรเครื่องยนต์ติดละ
อือฮึ
เป็นน้ำมัน นี่อันนี้ต่างๆเนี่ยดูดิเนี่ยซื้อรถบ้านเนี่ยผมซื้อแบบนี้นะ อยากให้ไปใช้กันนะผมไม่แนะนำผิดๆหรอกอย่างเงี้ยผมก็กลัวซ่อมกลัวอะไรเหมือนกันซื้อรถมาบางทีขายไปแล้ว
อือฮึ
ลูกค้าเอาไปใช้เอาไปด่าว่าแบบเหมือนหลอกขายอ่ะโอ้ยรถไม่ดีเลยว่าเอาเข้ามาขายมันหลอกขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปเจอปัญหาให้ลูกค้ามาแช่งมาด่าเราเราก็พยายามหารถที่มันอึดๆทนๆเอาไปใช้กันยาวๆไม่ต้องเสียต้องซ่อม ตรงนี้ขอให้เชื่อให้ไว้ใจกันเถอะเราไม่มาหลอกขายหรอกรถร้อยพ่อพันแม่ทำไมคือเราก็แค่เป็นทางผ่านถูกปะ
ได้รถดีๆแน่นอน ใช่ครับ
เราก็แค่เป็นทางผ่านเราไม่ได้ เอามาหลอกขายกันอะไรรถดีเราบอกว่าดีจริงนะเนี่ย แต่นี้เติมน้ำมันไว้ให้แล้วน้ำมันค่อนถังเลย
อันนี้เกียร์ถอยหลัง
ใช่อันนี้คือเข้าเกียร์ถอยแล้วก็เป็นจอโตโยต้าเลยนะ
กล้องชัดเลย ใช่ครับ
เนี่ยแล้วอันนี้ก็คือนี่ ระบบแอร์โซนนี้แล้วก็แยกส่วนเลยนะ
อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้มีอะไรนะแอร์นาโนด้วยนะ
ใช่ครับ
นาโนอีเลยเนี่ย
นาโนอีตัวนี้มีนาโนอี
ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นรถไทยเนี่ยไม่ได้หรอกไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมาจากญี่ปุ่นจะได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นี่ cruise control นะ ก็คืออันนี้ฟังก์ชันพวกเครื่องเสียงแล้วตัวนี้ก็คือ trip A trip B แล้วก็ตัวนี้ออกนอกเลนเรดาร์ป้องกันการชนนะ ก็คือตัวท็อปสังเกตง่ายๆมุมล่างขวามือตัวนี้จะมีเป็นสัญลักษณ์รูปเนี้ยเขาเรียกว่าออกนอกเลน
ครับ
นะแล้วก็ blind spot เนี่ยตัวนี้สังเกตง่ายๆถ้าเป็นตัวท็อปจะมีออกนอกเลนถ้าไปเจอที่ไหนดูที่ไหนถ้าตัวนี้โล้นๆไม่มีตัวออกนอกเลนก็คือไม่ใช่ตัวท็อปนะ เนี่ยแล้วก็ตัวนี้เรดาร์ป้องกันการชนกะระยะเวลาเข้า cruise control เข้าไปแล้วเนี่ย cruise control ก็กดนี้นะกดตัวนี้แล้วก็กดลงก็สั่งงานได้เลยเอาเพิ่มก็กดกดกดขึ้นเอาลงก็กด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 ลงนะยกเลิกก็กดไปปุ่มเดียวใช้งานง่ายนะเนี่ยตัวนี้เรดาร์ป้องกันการชนก็คือตัวนี้กะระยะ3 step รถทั่วไปอ่ะ1 2 3เนี่ยตามที่กดอ่ะอีโป้กดอยู่ตรงนี้แล้วก็1 2 3เนี่ยคือใกล้สุดอันนี้คือน่ากลัวที่สุดเลยกลัวเหมือนรถมันจะไม่เบรก step 3เนี่ยอันนี้ปลอดภัย อย่างเงี้ยก็คือมันเบรกให้อยู่ไกลไงเวลาข้างหน้าเราควบคุมไปแล้วก็กดออกนอกเลนไปปุ๊บก็ประคองคันเร่งก็ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องอะไรเขาก็ควบคุมพอคันข้างหน้าช้าเขาแล้วเขาก็เป็นระบบเบรกช่วยเบรกไปอะไรเงี้ยถึงบอกว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือเหมือนเรดาร์ป้องกันการชนควบคุมให้ช่วยเราเบรกช่วยเราเบรกเนี่ยเครื่องยนต์ดับอีกแล้วอ่ะอันนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวดับเครื่องตัวนี้เลยปุ๊บอ่ะสตาร์ทมาพักแล้วอ่ะ
ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ประหยัดจริงๆแล้วเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะตัวนี้
อันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้า
เบรกมือไฟฟ้าด้วยตัวนี้นะเบรกมือไฟฟ้าแล้วเวลาเข้าเกียร์ปั๊บเนี่ยเขาจะล็อกเบรกมือไฟฟ้าไว้ให้แต่เวลาเราปลดเกียร์เข้าเกียร์เลื่อนมาแล้วตัวเองปั๊บเนี่ยเบรกเขาจะปลดอัตโนมัติให้เนี่ยตัวเนี้ยเบรกมือไฟฟ้าตัวเนี้ยเราไม่ต้องมาคอยปลดรถบางรุ่นต้องคอยปลดนะ
อือฮึ
ต้องคอยปลดอย่าง Xpander Cross ตัวใหม่มาที่เพิ่งได้มาแต่ลูกค้าจองแล้วก็คือเวลาจอดปั๊บเนี่ยเบรกมือไฟฟ้าเขาจะสั่งงานปั๊บแต่เวลาเราเข้าเกียร์เดินหน้าไม่ปลดให้อัตโนมัติเหมือนกับโตโยต้าเหมือนกับคันนี้ก็คือเราต้องคอยปลดเบรกมือเองทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยมันเป็นประมาณนี้บางทีเหมือนกับสร้างความรำคาญเหมือนกันนะเขาน่าจะทำให้ปลดอัตโนมัติเหมือนกับโตโยต้าไปเลยแต่มิตซูของ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
Xpander ตัว Cross ตัวใหม่ล่าสุดเบรกมือไฟฟ้าเวลาดับเครื่องปุ๊บเขาจะล็อกอัตโนมัติแต่เวลาเราเข้าเกียร์เดินหน้าไม่ปลดให้เรานะเราต้องเอามือสั่งแล้วปลดล็อกเขาทุกครั้ง
ใช่ครับ
มันเป็นประมาณนี้ จบก่อนแล้วนะอันนี้ตอนหลังดูอ่ะดูตอนหลังแล้วก็จบละ
ใช่ครับ เดี๋ยวดูตอนหลังอีกสักนิดหนึ่งนะ
เนี่ย นะค่าท้ายเปิดยัง
ข้างท้ายยังอยากให้ดูข้างท้ายไวๆเลย
นะ เอ๊ะโทรศัพท์ใคร
นิดหนึ่ง โทรศัพท์ผู้หญิง
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะอันนี้มีถาดรองด้วยนะ
นะฮะ อืม
ถาดรองกันเปื้อนกันอะไรกันน้ำได้และตัวนี้นี่ ที่ปะยางอะไรนะแล้วก็ที่หมุนล้อที่ลากจูงเนี่ยอุปกรณ์เขามีแค่นี้ไม่ได้หายไม่ได้ขาดไปนะจากป้ายแดงมามีแค่นี้นะ1 2 3 4 5 6ทั้งหมด6อย่างที่อยู่ในหลุมอันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้ก็คือเสนาใส่เพิ่มแล้วก็นี่ที่วางของนะ
นะครับ
ที่เก็บของวางของอะไรตรงนี้ได้นะตรงนี้ก็คือเวลาเรามีของสำคัญเนี่ยตัวนี้เขาจะบังเราได้ที่บอกว่าคนมาทุบรถเราอ่ะให้เอามาไว้ข้างหลังอย่าไปไว้หน้ารถพวกกระปุ้งกระเป๋าของผู้หญิงอ่ะ
ใช่ครับกว้างขวาง บัง ใช่ครับ ไว้ข้างหลัง
ที่เขาโดนทุบรถกันอ่ะ
อืม
โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรืออะไรของมีค่าน่ะอย่าไปไว้ตรงนู้นให้มาไว้ตรงนี้พอไว้ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเวลาเราปิดเนี่ยไอ้แผ่นตรงนี้มันจะมาปิดตรงนี้ให้แล้วของมีค่าที่วางตรงนี้ไม่มีใครมองเห็นเนี่ยเวลาปิดไปอ่ะเนี่ยให้มาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็มองไม่เห็นเพราะว่ามันมีแผ่นบังอยู่เนี่ยเพิ่มความปลอดภัย
มองไม่เห็น
คือจะได้ไม่ต้องโดนทุบรถ
ทุบรถใช่ครับ
ให้มันเสียกระจกเสียอะไรกันบางทีเนี่ยบางทีกระเป๋าเปล่าๆ
ไม่มีอะไรเลยแต่คนจะมาทุบมันเห็นแล้ว
มันไม่มีอะไรเลย มันคิดแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรวะกูทุบแต่ที่ไหนแล้วกระจกเราแตกเราต้องเสียเงินซ่อมกระจกเราอีก
<laughs> ไม่เห็นแล้ว ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยมันเป็นประมาณนี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้มาขโมยรถเรามันมาขโมยของมีค่านะไอ้พวกติดยาพวกมิจฉาชีพอ่ะเนี่ยดูภายในอีกทีอ่ะจบละปิดคลิปละอ่ะ
ใช่ครับ
499,000 เท่านั้นนะ save เงินจากป้ายแดงไป 1,159,000 เนี่ย 660,000 บาทประหยัดไปได้ครึ่งล้านกว่า 660,000 ได้ยางใหม่ปี 4 ของ Bridgestone เนี่ยได้ตัวท็อปสุดเลยนะ ขับทั้งทีมือสองเขาบอกว่าเล่นทั้งทีให้มันท็อปไปเลยอะไรประมาณนี้เนี่ยตัวนี้ 400,000 กว่าบาทนะ
ใช่ครับ
4 ปลายๆได้ขับตัวท็อป
อืม
ลองดูนะลองเอาไปใช้ดูแล้วจะติดใจ CHR ที่ลูกค้าเมื่อกี้ที่คอมเมนต์มาเขาใช้มาแล้ว7 ปีเนี่ยแล้วเขาบอกเขาเหยียบ107
7 ปี
108เนี่ย มันเพราะรถมันได้เกือบ200อยู่แล้วตัวนี้ถ้าเรากล้าขับเขามันเป็นประมาณนี้เนี่ยรถดีจริงนะรถดีจริง
ใช่ครับอืม
CHR รถเขาดีจริงแล้วไม่มีเสียจุกจิกจอมอึดจอมทนแล้วโคตรประหยัดน้ำมันเลยเป็นไฮบริดนะอ่ะเอาฝาโคมลงเลยนะโอ้โหแต่อันนี้โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 จุด
ใช่ครับ อืม สติกเกอร์อยู่ครบ 7เลย
โอ้สติ๊กเกอร์ตัวนี้เนี่ยพวก CHR นี่มาทีไรสะดุดตาทุกทีเลย
มก อยู่ครบหมด
ไม่รู้เขาจะเอานั้นไปถึงไหน อ่ะ
อ่ะ
ก็ปิดจบกันก็คือปี 18.18 นะตัวท็อป เป็นไฮบริดตัวท็อปป้ายแดงค่าตัวเขาเนี่ย 1,159,000 วันนี้ก็คือมือสองค่าตัวเหลือแค่ 499,000 ตัวท็อปสุดมีออกนอกเลนตัวแพงสุด save เงินจากป้ายแดงไปได้ 660,000 บาท วันนี้ค่าตัวเหลือแค่
นะครับ
499,000 นะเอาไปใช้กันปีใหม่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วรถไม่เคยชนไม่เคยทำสีเอาเครื่องมาวัดให้แล้วหายากนะแล้วก็ได้ยางใหม่ Bridgestone ปี 24 ดอกเต็มๆยางก็ใช้ไปอีก3 ปีสบายเลยเนี่ยเอาไปรถดีๆไปใช้ใช้กันยาวๆได้ไม่ต้องเสียต้องซ่อมแล้วมันประหยัดจริงๆเราใช้เบื่อเราขายมีคนซื้อเราอ่ะคือมันแบรนด์ของโตโยต้า
ใช่ครับ อืม
อย่างเงี้ยจากนี้ไปบอกได้เลยว่าไฮบริดเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องไฮบริดนี่ซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ครับ
มันเป็นประมาณนี้เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันเมื่อก่อนคนยังกลัวแต่ณวันนี้มันเป็นไฟฟ้า 100% ขนาดคนยังไม่กลัวไฟฟ้า
อืม
100% นับภาษาอะไรกับไอไฮบริดครึ่งท่อนถูกป่ะเนี่ยมันเป็นว่าอันนี้คือความทันสมัยขนาดกลาง
ไฮบริด ใช่ครับ อืม
น้ำมันอันดับหนึ่งอันนี้คือ อันดับกลางถูกปะแล้วไฟฟ้านี่ก็คือสุดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้อยู่กลางเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยเสี่ยงที่สุดก็คือไฟฟ้า 100% มันเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย
แล้วไฟฟ้า ไฟฟ้าใช่ครับ เนาะ
อ่ะก็ขอจบตรงนี้นะก็คือ
วันนี้ก็
ฝาก19โพธิ์ศรีทองนะก็บอกได้เลยว่าชื่อนี้ผมไม่ทำให้ผิดหวังขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ